วันยังไม่ได้ใส่กันสั่นไง
บ่หิวเลย เดี๋ยวหนูจึงก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมากินส้มตำแล้วก็มี นี่คืออะไรลูก แกงคุณลอกไปหาอีลอกมานะคะ บ่ได้ให้คลิปเมื่อวานนี้เนาะวันนี้เตรียมพร้อมเพราะว่าไปนาไปเบิ่งว่ามันมีอีลอกหรือบ่มันมี วันนี้ก็เลยจะพาลูกๆไปหาอีลอกนะคะ KPP กลับมาปกติแล้วนะแต่จะอายสบายดีแต่อายยุ่ง คือวิดีโอเนี่ยมีแต่บ่มีเวลาตัดต่อ ก็ ตอนช่วง สงกรานต์นะกับปาร์ตี้จักมื้อนะสองมื้อเนาะก็ม่วนกับครอบครัวก็ ดื่มเล็กน้อยเนาะสร้างสรรค์กันแบบนี้นะแล้วก็ม่วนกันแล้วพอมื้อนี้กะ เมื่อวานก็เลยพากันไปเลาะเบิ่งในโคกว่ามันมีอีหลอกออกหรือยังเพราะเห็นเขาเจ้าไปหาแล้ว ก็เลย มันก็เลยมี มันมีแล้วก็เลยวันนี้สิพา ลูกๆของเขา ไปหาอีหลอกเนาะมื้อนี้เนาะฝนกะครึมคร่ำแน่กะบ่เป็นหยังเนาะ
เพราะว่าเขาสู้ชีวิตเด้
สู้ชีวิต ใส่ลงไป โอ้ยมะละกอวันนี้ก็เส้นสวยมากนะ แต่ก็จะไม่กรอบเพราะว่า ไม่มีเวลาแช่เย็นเลยนะคะให้แซ่บต้อง ยังขายอยู่นะจ๊ะทุกอย่างขายอยู่จ้า ที่เงียบไปไม่ใช่อะไรนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วจะเอามะนาวให้ก่อนแน่ พอพิษว่าฟิตนะคะ ใจนี่บ่อยากผสมใส่แบบนี้เลยนะอยากกรอกกินเลยแต่เกรงใจอายุยงมาโตะ
ผักมันน้อยให้จังเลย
บอเจ้าสิวางอยู่สายยาย นี่
แห้ง
ปีนี้มะนาวคือแพง
โอ้ยถ้าเกิดเรายามมักนาวหันเฮาลักมาให้ได้เลยเนี่ย
อยู่ใส่อยู่โรงเรียนบอก
เพราะว่าเขาเป็นพันโลง
เป็นลูกพะโล้อะ
เขาเป็นพันโลงเขาไปหดน้ำ
อย่างขายเหมือนเดิมนะคะ ทีมก็จะส่งวันนี้ทุกคนเลยที่สั่งไว้นะคะ เกดจะซิมดู
เนี่ยยายค่อยว่าจะแซ่บ ผุนยายว่าจะเปลือก
เออ อีดีนะ กินข้าวเที่ยงนำกันนะจ๊ะ จำก็ได้ แซ่บอยู่บ่เห็นเค็มเลย เป๊ะเลย ได้อยู่นะ เนาะ ขอบคุณทุกคนหลายๆเดี๋ยวจะเด้อเป็นห่วงเป็นใย KPP กลับมาแล้ว เริ่มไปหรอกกินอยู่แบบ
เอาแต่อีลอกนะ
ไก่เอาอยู่ปะ จะจึงแยกมานะมันเป็นโจทย์ที่ยาก
โอเค
เอาน้ำอยู่ปะ
พอแล้วพอแล้ว
เอาน้ำนะ
ไม่อยากได้น้ำมันสิถือไข่มดแดง
โบแซ่บแซ่บส้มตำ
อืม
อืม เอาไปฟังเอา แกงอีลอกใส่
อืมมันจะถึง
แกงอีลอกใส่ไข่มดแดงแล้วก็ไก่ อันนี้เป็นต้มไก่ เอาขึ้นมาได้จ้ะไม่มีตรงวาง ใส่ผักชูรส อือหือ โอ้ย ได้ตีพวก มีแหง สิมีแหงสู่ต่อ
มีบุญ
ผ่านปะ
อ่า
ส้มตำอร่อยมากแม่ เราเมื่อกี้นี่สงสัย เมื่อรักกินข้าวปุ้น
อืม
ผู้ใดหัน อ๋อ วันนี้กินแบบเบาๆนะคะ เป็นส้มผัก อีลอกก็เป็นอย่างหนึ่งนะจ๊ะอีลายก็เป็นอย่างหนึ่งเนาะ แต่อีลายมันสิเละๆแบบกลมหัก
เราบ่เคยกินอีลาย มันยันคันเราเลยบ่กิน
เพราะว่าเขาจะมีความเชื่อเนาะ ว่าถ้า เฮ็ดบ่เป็นแบบนี้แม่นบ่
แม่น
แต่ความเป็นจริงอีหลอกอีลายกับตอน ดิบน่ะก็คันหมด
ก็คัน อืม แต่เราบ่ค่อยคัน กับอีดอก
ไก่ขึ้นมาแล้วนะคะ มีแฮง ผักเน่านี่กินกันยังแซ่บค่อยอะ เจ้าผู้อื่นเขาจะกินบ่แซ่บให้ซะได้เหรอ เขากินตามมันก็บอกว่า เอาอะไรมาอร่อยคะ มักไผ่มักมันเนาะ
อืม
เจ้าแซ่บป่ะเจ้า
แซ่บที่สุดในโลกแล้วผัก
ในบรรดาผักเนาะ ลองมากับสตอแล้ววะ
เอาให้สตอเป็นที่หนึ่งสำหรับเฮา
มันอยู่กับเรานานเกิน
บ่เป็นหยัง
ใกล้จะได้ลงนาแล้วล่ะ หน่อยนี่อ้วน5 บาทหรือ10 บาทนะเด็กหน่อยสองคนนี่
10 บาท
เราจะสงสารอย่างนะ อย่างนะ สงสารผู้เฒ่าวะ
อืมเห็นเรานั่งขายบ่มีไผซื้อของเราเลย
จะกำ
กำเดียว
อ๋อ
เราขายหลายกำ
อืม
กำละ5หรือกำละ10คือโบ
10
อืม
แล้วมีไผ่น้ำเอ้ยเราขายอย่างน้ำ
เราขายของเฮ็ดอัน เฮ็ดแกงหน่อไม้ แบบมีหน่อไม้สดแบบนี้หั้นนะ
อ๋อ สงกรานต์บ้านข่อยม่วนม่วนเนาะ ม่วนขนาดไม่น้องเหยียบขี้ตมใส่กัน เละตุ้มเป๊ะ แต่ละคน ให้เราสแกนนะโบเก็ต
อืม
ผ่านบอกประมาณนี้เนาะ เนาะ
โอเคเลย
สแกนหยัง ไปซื้อ
ไม่หนาวเสียวอย่างให้ยายกินเกต ยายแล้วมาให้ลูกคู่มือ
นั่นแหละ
ทอดไข่ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดเป็นในสำเร็จลิ้น
เนาะมันก็ต้องแลบหรือเปล่า เฮาลิ้นยาวเขาต้องแลบยาวเนาะ
อืม เฮาแลบลิ้นเลย
แลบบ่หันเดียว ถ้าว่านะกินบ่มีมารยาท ทำไมต้องเอาลิ้นออกมารับอาหารไป เขาต้องเอาอาหารไปหาลิ้นเลย
เฮ็ดจั่งใดวะกินบ่แลบลิ้น
บัวมันตัดหรือยัง
เหงานิดนึง
อยู่ในเงาแฮง
เหงาแฮง
สิไปแล้วนี่ เจ้าเหงาบะ จักสิว่าแสดง
เป็น
ตัดสินใจยากเอา
เป็นหยัง
ซื้ออาหารให้ยายเนี่ยวะ เติมน้ำมันนำเด้อ รถมาสิไปบ่ฮอดแล้ว เติมเป็นแล้ว บ่มีเงินตอนนี้ค่ะ
เอามีหยังแม่ ยาย น้ำมันจะบ่มี
หมดอีหลีได้พันสุดท้ายเลย
เลยขีดแดง
เศร้าๆ ข่อยบ่มักขี่แบบนั้น
บ่
รถ
รถโบตกก็ให้ขีดแดงไปครึ่ง
เศร้าๆๆ สุดเจ้า มักเสี่ยง เมื่อรถใหญ่กันน้องโบให้ไปเติม
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ปลาส้มแล้วกัน
อุ๊ย
อีกอย่างก็ได้อีกอย่างหนึ่ง โอเค สำหรับวันนี้นะคะ อายและลูกของเขาก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ